เมื่อเด็กอย่างพวกเราต้องอยู่บ้านคนเดียว แต่มีข่าวฆาตกรหลุดออกมาในละแวกนี้ พวกเราโดนฆาตกรตามล่ามาหลายวัน แล้วเราจะรอดออกไปจากที่นี่ได้ไหม
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะวันนี้เดี๋ยวพวกเราอยู่กันในแมป Home Alone Experience นั่นเอง
โอ้แค่ได้ยินชื่อฉันก็กลัวแล้ว
เย่
Home Alone นี่แปลว่าแบบต้องอยู่บ้านคนเดียวเหรอ
ใช
เอาไม่ได้แปลว่าบ้านเดี่ยวเหรอ
่ ไม่ใช่ไฟ
อ้าว
บ้านเดี่ยว
พวกเราเนี่ยจำเป็นจะต้องมาเฝ้าบ้านหลังหนึ่งกลางป่าและดูเหมือนว่าหลังบ้านของเราโอ้โห ทำไมอยู่ดีๆมีใครมาเขียนคำว่า help แบบนี้ด้วย
โอ้ใครมือบอนเนี่ย
อาจจะเป็นบ้านชื่อว่า Help ไง
น่าจะเป็นคดีที่แบบว่าฆาตกรต่อเนื่องเขาได้แบบทำร้ายเหยื่อแล้วก็ขีดแบบอะไรแบบนี้ไว้จนทำให้เหยื่อทุกคนต้องขอความช่วยเหลือผ่านทางหน้าบ้านเลยอะ
อุ๊ยน่ากลัว
โอ้ ไม่อยากอยู่ที่นี่แล้วอ่ะ
นี่ และดูสิมันมีป้ายติดด้วยห้ามเข้านี่น่าจะเป็นพื้นที่เกิดเหตุถ้าอย่างนั้นพวกเราลองเข้าไปดูในเกมกันดีกว่าว่าในคืนนี้เราจะเจออะไรแปลกๆไหมถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลย
ไปด้วย
ฮะ
โอ้
ดูเลย
คืนที่หนึ่ง วันนี้พ่อกับแม่ของพวกเราออกไปทำงานและก็พวกเราจะต้องเฝ้าบ้านเพียงลำพัง
โอ
เฮ้ยน่ากลัวมากเลย
้ โอ้แล้วทำไมบ้านรกขนาดนี้เนี่ยนายกินแล้วไม่
เอาล่ะทุกคน
อืมรกมากเลย
ยอมเก็บ
เฮ้ยเฮ้ย
อะไร
ไม่ฉันไม่ได้ทำอะไรพี่โม
โมโมนาลิซาทำไมหน้าอย่างเงี้ย
เอามันเป็นแบบใหม่อย่าเรียกลิขสิทธิ์เอาล่ะไหนๆก็ไหนๆแล้ววันนี้เดี๋ยวเรามาสำรวจบ้านกันก่อนดีกว่าว่าในบ้านมีอะไรให้พวกเรากินไหมเฮ้ยแล้วข้างล่างมันเสียงอะไรอะ
เหมือนทีวีนะซาซ่า
เสียงมันเสียงทีวีเลย
ไปดูไหมอุ้ยบ้านมืดอะฉัน
มันซ่าซ่า
ข่าว
กลัว
ข่าวด่วนตอนนี้มีข่าวด่วนนะคะโอ้โห
ฉันนั่งรอแล้ว
นี่นี่มีข่าวมีข่าวด่วนฉุกเฉินเลยเขาบอกว่าให้พวกเรารอดูให้ดีๆเป็นประกาศเตือนภัยอย่างนั้นเหรอทุกคนระวังตัวไว้ให้ดีๆเฮ้ย
เอา เฮ้ย
ข่าวมาโอ้โหอย่างซูม
ตาเสียปะเนี่ย
เฮ้ย
A serial killer who was caught leaving the forest has escaped from jail.
ข่าวด่วนค่ะข่าวด่วนฆาตกรต่อ เนื่อง ถูกจับได้ตอน
This man was last seen heading for a local neighborhood.
กำลังออกมาจากป่าและได้หลบหนีออกจากคุกมาแล้ว
If you see anything suspicious, report it immediately.
มีการพบเห็นชายครั้งล่าสุดนี้ในพื้นที่ใกล้เคียงหากคุณพบเจอกรุณาติดต่อตำรวจ
หืมใครน่ะ
เฮ้ยเมื่อกี้ฉันเห็นมีแสงอะไรด้านนอกอะเหมือนมีใครบางคนอยู่ตรงหน้าต่างเลยทุกคนเห็นไหม
ไม่ไม่เห็นนะ
นั่นดิเห็นเหมือนกัน
ฉันอาจจะไม่ได้
เฮ้ยแล้วมันอยู่แถวละแวก
มันแวบๆอ่ะ
สังเกตอะ
บ้านเราด้วยอะ โอ้ my god แล้วฉันคิดว่าตำรวจน่าจะทำงานของเขาได้ดีเขาคงไม่อยากให้ฆาตกรเอ่อมาทำร้ายคนบริสุทธิ์อย่างพวกเราหรอกเนาะฉันคิดว่า
ใช
พ่วกเราเป็นเด็กดีจะตาย
ใช่ใช่ ถูกต้อง
ใช่ แต่ว่าตอนที่พ่อแม่ของนายไปทำงานเนี่ยพวกนายไม่เห็นเหรอจุ๊บแจงเห็นกองขยะเบ้อเร่อฉันคิดว่าพวกเราควรทำความสะอาดบ้านนี้ก่อนไม่งั้นพ่อแม่ด่าตายแน่
ไปโดนด่าไม่เท่าไหร่โดนตีเนี่ยดิฉันกลัวจังเลยอ่ะ
นั่นน่ะสินะงั้นตอนนี้เดี๋ยวเราไปเอาไม้กวาดกันที่เอ่อห้องเก็บของก่อนดีกว่ารู้สึกพ่อแม่จะเก็บไว้ด้านนอกอะ
ปะ
ได้ได้ได้
ไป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 
ไป
นี่นี่นี่ตามฉันมาเลยฝั่งนี้ฝั่งนี้โอ้โหเก็บไว้
บ้านอย่างรก
อุ้ย
ด้านนอกนี่คือด้านนอกป่าเลยเหรอ
โอ้โห
มันมืดเกินไปไหมเนี่ย
ทำไมไม่
มืดตื้อๆเลยอะ
แค่ไม้กวาดมันต้องไปขนาดนี้เลยเหรอ
อือฮึ
อืมสงสัยเป็นไม้กวาดทางมะพร้าวนะเนี่ยฉันว่าแล้วพี่จุ๊บแจงปีนต้นไม้ด้วย
<laughs> ฉันมองไม่เห็นน่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย มันต้องเอาแผ่นไม้ออกอะเพื่อน
งั้นไม้ไหม
นี่ไงพวกนายเรามีไม้เรามีนี่
เดี๋ยวงั้นให้
ไฟฉายอยู่อ่ะเอาแผ่นไม้ออกเลย
อือ
ถึงอยู่
เอ้ยอะ
ออกแล้วออกแล้วอุ้ยฉันได้แล้วไม้กวาด
เรียบร้อย เย้ฉันก็ได้แล้วเหมือนกันทำแบบพื้นสกปรกหมดเลยอ่ะ
ก็ฉันบอกแล้วว่าให้กินแล้วเก็บพี่โมไม่ยอมเก็บสกปรกที่สุด
ทำด้วยกันนี่แหละโถ
เดี๋ยวฉัน
อุ้ย
เอา
ทำกองนี้ให้มะ
มีใครทิ้งเป็ดไว้ตรงนี้ด้วยฉันกวาดเป็ดดีกว่า
ทำเสร็จแล้วหนึ่งจุด
โอเค
โอเคพวกนายเก่งมาก
เอ๊ะมันมีข้างบนอีกหรือเปล่าทุกคนเนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงนี้มันมีชั้นสองด้วยที่
โอ้
Jubjang บอกว่ามันสกปรกมากๆอ่ะนี่ไงฉันเจอแล้ว
เก็บเลยเตียงของนายอ่ะ
โอ้ยอย่ามาพูดก่อนหน้านั้น Jubjang ก็มานอนเตียงเดียวกับฉันเหมือนกันแล้วนะ
ฉันกลัวผีนี่นะ
เฮ้ยเรียบร้อยแล้วฉันว่าตอนนี้เนี่ยเราพักผ่อนหย่อนใจกันหน่อยดีไหม
ก็ได้ฉันนอนเตียงเดียวกับสล็อตก็ได้
ทำไรอ่ะเล่นเป็ดเหรอ
แต่พวกนายจะนอนทั้งทั้งที่พวกนายเพิ่งเก็บขยะมาเนี่ยนะอย่างเหม็นเลยเอาขยะไปทิ้งก่อนไปไปไป
เอ้า
โอ้
ฉัน ฉันให้นายไปทิ้งคนเดียวได้ไหมอะฉันเหนื่อยแล้วอะ
เออฉันใจอยากง่วงอ่ะ
ไม่เอาอะฉันกลัวมันมีข่าวฆาตกรต่อเนื่องอยู่แถวนี้ด้วยนะเพื่อน
โอ้ คิดมาก มันไม่มาอยู่ใกล้บ้านเราหรอก
วาย
โอ้ย
ก่อนอุ้ยมีอะไรเหรอ
อยู่ดีๆประตูมันก็เปิดเองเป็นระบบอัตโนมัติ
เก็บขยะเก็บขยะ
ทิ้งขยะก่อนเลยโอเคฝั่งนั้นเป็นไงบ้างพี่โม
อือ
หนึ่งถุง
ตอนนี้ฉันก็มีอีกถุงหนึ่งเหมือนกัน
มันมีอีกกองหนึ่งอยู่ข้างนอกอะดี
เฮ้ยจะเริ่มง่วงนอนแล้วล่ะสิไม่อยากนอนดึกเลยอะเรียบร้อย
ชิ้นหนึ่งอีกชิ้นหนึ่งโอเค
ฉันเก็บแล้ว
แล้วทุกคนเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็เอาไปทิ้งไว้ในถังขยะใหญ่รอให้คุณลุงเก็บขยะมารู้สึกว่ารถจะมาทุกๆแปดโมงเช้านั่นน่ะ
มา นู่น ถังขยะอยู่ไกลจังเลยอะ
โคตรไกลเลยอ่ะ
นั่นน่ะสินะ
จะเดินถึง
โอ้แล้วป่าอย่างลึกเลยอ่ะ
อือเหม็น
ฉันว่ามันดูวังเวงวังเวง
เหม็นกี่ขยะเหรอ
ทิ้งขยะลงไป
เออเปล่าเหม็นเหม็นเหม็นหน้าสล็อต
ดีกว่าเมนหน้านะ
บูลลี่ดิไปพวกเราคืนนี้ก็น่าจะเพียงพอแล้วฉันคิดว่าเราทำความสะอาดแค่นี้พอเหนื่อยแล้วล่ะเข้าไปพัก
เดี๋ยวพวก
เออ
ผ่อน
นาย
นอนได้
ดีกว่า
นอนได้ยังเนี่ย
ทำไมแถวบ้านเราเนี่ยตอนกลางวันคนออกมาวิ่งเล่นกันเยอะแยะ ทำไมตอนกลางคืนมาดูวังเวงจังเลยอะ
นั่นน่ะสินะฉันก็ไม่แน่ใจเหมือนกันฉันคิดว่าตอนนี้คุณลุงป้าๆเนี่ยน่าจะไปเอ่อเล่นป๊อกเด้ง
อุ๊ย มีคนโทรมา
โทรศัพท์
ใครอะ
ไม่รู้
ไหนไหนไหนรับสายสิอาจจะเป็นพ่อแม่ก็ได้โทรมาแบบดูว่าพวกนายโอเคไหมอะเอ่อฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีครับ
I can see you.
ฮะ
เอ่อเอ่อหมายหมายความว่ายังไงครับนายเป็นใครอะแล้วนายต้องการอะไรเสียงมันแลกมากเลยทุกคน
ไอ้เนี่ย
นี่ ฮัลโหล
You should be more careful next time you go outside.
ฮัลโหล
ครั้งหน้าเนี่ยถ้านายออกไปข้างนอกต้องระวังตัวให้มากกว่านี้หน่อยนะ นายลืมล็อกประตูด้วยซ้ำ
อืม
นายไม่ล็อกอะสล็อต
ก็ฉันลืมละสิ
ทำไงดีอะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะฉันฉันขอลองดูอีกทีนึงได้ไหมว่าถ้าสมมติออกไปแล้วฉันจะเจอมันหรือเปล่า
ไหนดูดิ
เฮ้ย
โอ๊ย
อุ้ย
เฮ้ยทำไม
เดี๋ยวนะ
ประตูมันล็อกเองอะ
เราถูกขังเหรอ
ฉันว่านี่มันไม่ปลอดภัยแล้วเราต้องอยู่บ้านนี้จนถึงเช้าฉันคิดว่านะเราควรที่จะกั้นหน้าต่างไว้ดีไหมอะเผื่อว่าถ้ามีฆาตกรหรืออะไรมามันจะได้เข้ามาไม่ได้
เออเอาดิ
โอเคโอเคโอเค
ต้องไปหาแผ่นไม้มาทั้งนั้นอะ
โอเคงั้นทุกคน ไปหาไม้ก่อนฉันคิดว่ามันน่าจะอยู่แถวข้างบนน่าจะมี
มาช่วยกันขนพี่ชาโม่
ฉันเอาแผ่น ฉันเอาไม้หน้าสามมาแบบว่าตีหน้าพี่โมได้ไหม
ปึ๊บเอาขึ้นมาแล้ว
เฮ้ยอะไรอะคือทำไมทำร้ายร่างกายกันอย่างเดียวเลยเนี่ยอะไร
โอเคฉันแปะประตูเรียบร้อยแล้ว
โหนายแปะได้สวยมากฉันแปะหน้าต่างตรงนี้แล้วกันนะ
แปะเลยแปะเลยแปะเลย
อี
โอเค
เรียบร้อย
พี่โมประตูหลังบ้านด้วยดิ
เดี๋ยวดิผมติดหน้าต่างฝั่งนี้อยู่นี่
โอ้โห
โอ้โหไม้พี่โมตอนแรกถือมาสั้นๆไปมายาวเฉย
ใช่
ไม้ยืดเหรอ
โอเค เรียบร้อย
เก่งมาก
อ่าขอบคุณทุกคนที่ช่วยกันอย่างแบบขมักเขม้นนะเอาล่ะตอนนี้ก็ไม่น่าจะมีใครเข้ามาได้แล้วล่ะไปกันเถอะพวกเราถึงเวลานอนแล้ว let's go
ปะ เย้ <gasps> โอ้ฉันเริ่มง่วงแล้วเนี่ย
เออนอนดีกว่า
โอ
เฮ้ย้เอ้ย
เออ
โอ้ตกใจหมดเลย
คืนที่สองอยู่บ้านคนเดียว เฮ้ย
อยู่คนเดียวที่ไหน
มีบางสิ่งบางอย่างเลวร้ายมากๆมันมากับความมืด
เฮ้ย
ฉันคิดว่าฉันจะเราไม่รอดแน่อะ
หน้าโมนาลิซานี่ไม่ได้หันไปไหนใช่ไหมมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วใช่ไหม
ไม่มันหันแบบนี้อยู่แล้ว
ไม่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 เหมือนอย่างนี้แหละ
อ๋อฉันหลอนไปหมดแล้วเนี่ย
เฮ้ย ทุกคนเช้าวันนี้ลองไปดูซิว่าแผ่นไม้ยังอยู่หรือเปล่าอะ
ปะ
มีแผ่นไม้ไหนมันแงะออกมาหรือเปล่าโอเคประตูได้อยู่ตรงนี้ก็โอเค ฝั่งนั้นก็ดูด
ปกติดีนะ
ีฝั่งนี้ก็มั่นใจ ทุกๆอย่างโอเคเนาะ
โอเคนะไม่เห็นมี
ได้แล้ว
ก็
อะไรเลย
ดูเหมือนเมื่อวานนะ
โอเค ถ้าอย่างนั้นแล้วก็อ่าไหนๆก็ไหนๆฉันคิดว่าไอ้คนที่โทรมาเมื่อวานเนี่ยต้องแกล้งพวกเราเล่นแน่ๆเลยเพราะว่ามันมีข่าวฆาตกรต่อเนื่องเขาอาจจะแบบ
ใช่
in trend ไง คงไม่มีฆาตกรต่อเนื่องอยู่แถวนี้หรอกฉันคิดว่านะ
มันจะมา
แล้ว
ใช่
ฆ่าเราเอาอะไรอ่ะ
มันจะฆ่าเราเพื่ออะไรเออ
คิดว่างั้น
แต่ฉันหิวแล้วว่ะตอนเนี้ย
อืมฉันน่าจะกินวัวได้ทั้งตัวแหละฉันยังไม่ได้กินอะไรทั้งวันเลยอะตั้งแต่เมื่อวานออเดอร์พิซซ่าดีมาก
เฮ้ยแต่มันมีของกินอยู่ในอ่างล้างจานนะ
ไหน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 ขอดูหน่อยโห
เห็นไหมเห็นไหม
แล้วแล้ว เราสั่งพิซซ่าโดยที่เราปิดประตูหน้าต่างไว้หมดแล้วเนี่ยนะ
อืม
เอานะเดี๋ยวเราก็สั่งได้แหละ
อ่ะงั้นช่วยกันล้างจานก่อนมา
ไหนๆก็ไหนๆฉันว่าเราควรล้างจานก่อนเพราะว่าเดี๋ยวพิซซ่ามาส่งแล้วเราจะไม่มีจานกินนะทุกคน
เน่ามากเลยจานควันเขียว
ล้างจานล้างจานล้างจานอี โอเคฝั่งฉันเสร็จแล้วฝั่งนู้นน่ะ
ร้อยเรียบร้อย
เรียบร้อย
เอาล่ะตอนนี้ต้องหาอะไรกินสักหน่อยโทรศัพท์หาพิซซ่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 า
นี่ ว่าแต่พิซซ่าเขาจะเขาจะเข้ามาส่งได้ไหมอะเราล็อกบ้านขนาดนี้
ฉันก็ไม่รู้แฮะงั้นฉันโทรสั่งพิซซ่าเลยนะทุกคน
ไม่รู้แล้วว่าแต่ตอนนี้ฉันหิว สั่งเลยหิวมากไม่ไหวแล้ว
เบอร์อะไรนะพิซซ่าตุ๊ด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 ฮัลโหล
Thanks for calling out Blocks Place Pizza. What could I get started for you?
โอ้ ขอบคุณที่โทรมาในบล็อกเพรสพิซซ่าของเรานะครับรับอะไรดีครับผม เออเอาอะไรดีทุกคนเอาพิซซ่าหน้าอะไรอะ
เอาเปปเปอโรนี่
เอองั้นฉันขอพิซซ่าถาดใหญ่แบบ extra เลยนะครับผมแล้วก็เอาเป็นเปปเปอโรนีพิซซ่า
เอา เอาเดลุกด้วยเดลุก
Okay. Uh.
เอาสองถาด
ได้ครั บ
Anything else?
เออเอาอะไรอีกไหมครับ
ไก่ทอดครับไก่ทอด
อืม ไก่ทอด spicy นิ
นิวออร์ลีนนิวออร์ลีน
เออนิวออร์ลีน
วออรีนแล้วก็ขนมปังกระเทียมครับ
เอาชีสบอลด้วย
อ๋อได้เลยครับงั้นทั้งหมดเออเก็บบิลที่ Jubjang เลยนะฮะ
We'll be there soon.
เอ้า ทำไมต้องเป็นฉันล่ะ
เราจะรีบไปส่งทันทีเลยครับผม
ขอบคุณ Jubjang สำหรับภาพเจ้า
ขอบคุณคร
โอ้โห
ภาพ
เอั้ย
บ เย้ฉันสั่งเรียบร้อยแล้ว Jubjang บินอ่ยู่ที่โทรศัพท์เธอลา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 
เย
โอ้ฉันไม่หิวแล้ว ฉันไปนอนดีกว่า
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
แจงเลี้ยง
<laughs>
จ่ายตังค์ก่อนดิ
โอ้ ก็ได้ก็ได้
ว้าย
ว้าย
อุ้ย
ไอ้ดับเหรอ
เกิดอะไรขึ้นอะ
ไฟดับ
เดี๋ยว
ใช่ไฟดับ แล้วเราจะต้องทำยังไงอะเราจะต้องไป reset ระบบไฟนะทุกคน
ที่ไหนอะ
ฉันเคยเห็นแม่ของฉันเนี่ยไปที่หลังบ้านเพื่อที่จะปั่นไฟอะแต่ฉันไม่รู้ว่าตอนนี้มันมันยังอยู่ที่เดิมอยู่ไหม
โอ้ให้ตายเหอะแล้วหลังบ้านเราเราต้องเอาไม้ออกอะดิอย่างนั้นน่ะ
นั่นน่ะดิ
นั่นน่ะสินะหวังว่าเอ่อพวกเราจะไป reset ไฟทันก่อนที่ฆาตกรต่อเนื่องจะอยู่แถวๆนี้
อืม นายไปเลยสล็อต
งั้นงั้นงั้นรีบเลยไหม
ไปกันไปด้วยกันดิ
ฉันกลัว
ค่อยๆเอาไม้ออกเพื่อน
เฮ้ย
อยู่นี่อยู่นี่
ถือไฟฉายพร้อมนะทุกคน โอเค
แล้วทำไมเราไม่ตั้งไอ้เครื่องบูตไฟไว้ในบ้านเนี่ย
อยู่สักไกลเชียว
นั่นน่ะสิ
เอาไว้สักไกลเชีย
บรรยากาศมันมืดแล้วก็วังเวงมากเลยอะ กว่าจะไปถึงฉันคิดว่าฉันน่าจะเป็นลมล้มตึงไปแล้วโอ้โฮแล้วมี
มา reset เครื่องทีนี่
ขอนไม้ใหญ่เบ้อเร่อหนึ่งมาขวางอีก
อะไรอะ
จ๊ะเอ๋
อะ
เฮ้ยเฮ้ยหัวใจฉันเต้นแรงมากเลย
อะไรอ่ะ
รีบๆดีกว่า
เรารีบเรารีบทำรีบรีบกลับดีกว่าไปไปไป
Jubjang reboot ไฟเร็วเดี๋ยวฉันดูต้นทางให้เฮ้ยแล้วนั่นอะไรอะ
โอเค นายดูข้างหลังด้วย
เพื่อนๆฉันเจออะไรบางอย่าง
อะไร ฉันไม่รู้แล้วฉัน
กุญแจสีทอง
ไปเลย
ฉันรีบูตแล้ว
เฮ้ยกุญแจสีทอง
กุญแจของใครเขาอะสล็อต
ไม่รู้เหมือนกันแต่ฉันเก็บมาแล้ว นี่ ฉันคิดว่าน่าจะเป็นกุญแจอะไรสักอย่างหนึ่งเดี๋ยวฉันเอาไปเก็บไว้ก่อนแล้วกันเผื่อว่าพ่อกับแม่ทำหายอะ
อืม
โอเค
เอาล่ะตอนนี้ไฟกลับมาใช้ได้แล้วนะเพื่อนๆไม่มี
ไปรอพิซซ่าดีกว่า
อะไรอ่ะ
ใครแอบอยู่ในห้องเก็บของใช่ไหม
ไม่มีไม่มี
โอเคได้ได้ได้ทางปลอดภัยเข้าไปเลยเข้าไปเลยเข้าไปเลย
เฮ้ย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 ตกใจควัน
เฮ้ยพี่โมอย่าปิดประตูดิมาเร็วจะไป
อัตโนมัติไง
ยุบ โอเค
อ๋อใครยังชั่ว
โอ้ย
ล็อกประตูยัง
เฮ้ย
โทรศัพท์อีกแล้วอ่ะ
มีมีมีคนโทรมา
พิซซ่าหรือเปล่า
เออ พิซซ่าแหละ
ไม่รู้ฉัน
ผมพิซซ่าพิซซ่ามาส่งใช่ไหม
ฉันคิดว่าอาจจะเป็นฆาตกรต่อเนื่องเมื่อกี้ก็ได้นะมันมองเราผ่านทางหน้าต่างอะ
ขนมปังกระเทียม อาจจะหมดก็ได้นะ
โอเคงั้นงั้นงั้นฉันรับโทรศัพท์เลยนะ
เออ
ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีครับ นั่นใครครับ
โอ้ นี่คือบล็อกเพรสพิซซ่าครับ
Calling because I can't seem to find it.
คือผมโทรหาคุณแล้ว แต่ว่าผมหา เออ
Could you please come outside so I can find it?
บ้านคุณไม่ เจอนะครับ ยังไงก็ช่วยออกมาข้างนอกหน่อยได้ไหมครับ ผมจะได้หาคุณเจอ
เอ่อเอ่อได้ได้ได้ครับผมสุดถนนเลยอะ อุ้ย โอเคงั้นคุณรออยู่ตรงนั้นนะเดี๋ยวพวกเราไปเอา
ใช่หรือเปล่า แน่ใจแล้วใช่ไหมทำไมเสียงเขาดูแปลกๆอ่ะ
ใช่ไม่เห็นเหมือนคนเดิมเลยอะ
อืม
เออ
เสียงเขาดูทุ้มๆแปลกๆ
เขาอาจจะ เป็นไอไอจามอะไรอย่างงี้เปล่า
เออควร
ไซนัสเหรอฉันว่าหัวมุมถนนมันไม่ไกลไปหน่อยเหรอแค่เขาขับมาอีกหน่อยมันก็ถึงหน้าบ้านเราแล้วนะเนี่ย
นั่นดิ กลัว
เอาเป็นว่าเราเราไปรับพิซซ่าแล้วเราก็กินก็นอน <chuckles> เนาะเพื่อน
เออ ไม่งั้นเราอดตายแน่แล้วทำไมนายไม่สั่งตั้งแต่กลางวันเนี่ย
เออ พี่พิซซ่าครับพวกเรามาแล้ว พี่พิซซ่าครับ
มีอะไรกินบ้างครับเอาของมาอุ้ย
เฮ้ยนี่ไง รถบล็อกเพสแต่ไม่ใช่คุณ
โอ้
เฮ้ย
ลุงส่งพิซซ่า พี่โมรีบมาเร็วเร็วทุกคนรีบวิ่งมาเฮ้ยมัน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 ตาม
เฮ้ยเฮ้ย ตาม
หา
ติดชีวิตพี่โมมาก
ติดตามติดมาก
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
เพื่อน เร็วเร็วเร็วเพื่อนเพื่อนเข้ามา
วิ่ง
เข้ามาพี่โม โอ้ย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 
เฮ้ยมันมันมันหายไปแล้ว อุ้ย
หายหายไปแล้ว
นั่นนั่นมันใช่ฆาตกรต่อเนื่องปะเนี่ย
น่าจะใช่นะแต่แต่มันหายไปแล้ว
พี่โมเข้ามาดิล็อกประตูด้วย
ฉันว่าเราควรที่จะอยู่ข้างในเพื่อนๆเราไม่ควรออกไป
ใช่
โอเค
เราเอาแผ่นไม้มากั้นไว้ที่ประตูก่อน
ต้องการได้เหมือนเดิมนะ
ใช่ใช่ใช่เอามากั้นไว้เหมือนเดิมเลยฝั่งนู้นด้วยนะจุ๊บแจงเอามาสองท่อนนะโอเค
เออมันหยิบได้ทีละท่อนไม่ใช่หรอ
ไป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 
จุ๊บแจงเอานี้ผมไปฝั่งฝั่งนู้น
เร็วเร็วเร็ว
ฉันปิดประตูก่อน
ปิดเลยปิดเลย
อี
ขืนเป็นแบบนี้เนี่ย พวกเราตายแน่
อ่ะ
ครบหรือยัง
มันเจอที่อยู่ของพวกเราแล้วแล้วมันรู้ว่าหน้าตาของพวกเราเป็นยังไงอะ ทางที่ดีคือ ฉันคิดว่าเราควรอยู่ในบ้านแล้วก็พยายามเกาะกลุ่มกันไว้นะ
อุ้ย
คืนที่สาม <sighs>
แล้วเมื่อไหร่พ่อแม่เราจะกลับมาสักทีเนี่ย
ฉันคิดว่าคืนนี้เราต้องตัดสินใจแล้วว่าเราจะทำยังไงกับฆาตกรต่อเนื่องนั่นดี
ฆ่ามันไหม
เราจะฆ่ามันด้วยวิธีไหนกันเล่า
เอาไฟฉายทุบหัวมันนี่
<chuckles> นี่ทำไมมันโหดอะไรขนาดนั้นอะ
หรือเราหรือเราลองลอง
เอาเอาเป็ดยางปลามัน
เสียงทีวีเสียงทีวี ฆาตกรต่อเนื่องอยู่ใกล้ๆบ้านของพวกนายรีบหาที่ซ่อนกันสิ
ต้องไปซ่อนไหน
อ้าย ทำไงดีอะ
ซ่อนไหน
ซ่อนในตู้เหรอ
ซ่อนไหนเฮ้ยเฮ้ยตรงนี้
ไม่รู้
เฮ้ย
ตรงนี้ตรงนี้มีทางตรงนี้มีทางอยู่ทุกคนเอากุญแจเอากุญแจ
ไหน อ๋อกุญแจนี่ไง
ลงไปลงไป
เฮ้ยโอ้ยเอา
Yes เฮ้ย
ใครอะ
ไม่มีคนตาย
เฮ้ย มีกระดูกเต็มเลยอะ
ใครอยู่ตรงนี้อะเอ้ยเดี๋ยวพ่อ
นี่แม
แม่
่
อันนี้น้อง
เฮ้ย
อันนั้นอันนั้นพี่อุ้ย
ไม่นะ
เย้
พ่อแม่ตาย
แต่เรารอด
No
และแล้วพวกเราก็สามารถเอาชีวิตรอดจนได้ค่ะทุกคนจากฆาตกรต่อเนื่องเพราะว่าฆาตกรเนี่ยหาหลุมหลบภัยของพวกเราไม่เจอ
สุดยอด
อุ้ย
ยาฮู
ฉันคิดว่าถ้าเราไปแอบอยู่ในตู้นะ
เรามันเก่ง
ยังไงเราก็โดนจับแน่นอน เชื่อปะ
ใช่ก็เอาเป็นว่าถ้าใครนะคะที่เจอฉากจบใหม่ๆนะก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่แป้งด้วยละกันนะคะสำหรับวันนี้ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราด้วยนะที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยค่ะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
บาย